สบายดีเนาะมาอยู่กับบ่าวจันเนาะตื่นแต่เช้ามาจะพาไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าแคมป์หาดทรายเนาะว่ามันจะเป็นอะไร มื้อนี้น้ำหมอกลงเนาะบรรยากาศเย็นเย็นเดี๋ยวบ่าวจันจะพาไปเบิ่งกันเลยเนาะ เช้านี้ที่บ้านบ่าวจันเนาะ น้ำหมอกลง ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ ควันออกปากเลยนะตอนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะพาไปเบิ่งแคมป์ของเนาะ แคมป์ ไปเบิ่งว่าน้ำหมอกมันลง หลายน้อยปานใดเนาะ บรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงยามเช้าเนาะ อ้าว แสงตะเวนกำลังสาดส่องเนาะ บรรยากาศคร่าวๆนี่ก็เป็นบ่อน นั่งเล่น นี่ก็เป็นบ่อนนั่งเล่นเนาะยามมื้อแลง ตะเวนเบิ่งตะเวนตกดินนั่งเล่นชิลๆถ้าเป็นฤดูร้อนนี่เย็นเนาะแถวนี้เนาะมันจะอากาศเย็นลมตลอดเลย โอ้ น้ำหมอกถือว่าลงหนาหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถือว่า ตรงข้ามนั้นเป็นฝั่งไทยเนาะเราจะบ่เห็นเลย ถือว่ามืดตึ๊บเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นน้ำหมอกแน่แล้วก็เป็น อายน้ำขึ้นมาแน่เนาะ อ่าก็เป็นภาพที่ว่างามอยู่เนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า ตัวเป็นเส้น เส้นหมอกแล้วมันเป็นน้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าแนมบ่เห็นปานใดน้ำเนาะถือว่าน้ำหมอกมันคุม ปกคลุมไปเนาะ อ้าว บ่าวจันอยู่นี่ก็บ่ค่อยมีโอกาสได้เห็นเนาะ น้ำหมอกมันลงหนาแบบนี้ก็หาก็ลงกับประมาณจักสองเทื่อได้เนาะเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สอง เทื่อแรกบ่าวจันบ่ได้มาอัดวิดีโอเนาะบ่ได้อัดวิดีโอไว้ในทันเนาะ ไปต่อไปเราจะลงไป เบิ่งด้านลุ่มเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะบรรยากาศ ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นทางลงเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นบันไดเนาะมีมีกันเจือนเรียบร้อยเนาะ ประมาณสามร้อยเมตรนึงเนาะกันเจือนก็บ่ได้ถือว่าได้ยาวหลายปานใดพอดีแต่ครึ่งบ้านเนาะ ทางลงก็จะมี สามทางคือกันอยู่หม้อนี้เป็นจุดที่หนึ่งเนาะต่อไปเป็นจุดที่สองแล้วจะมีจุดที่สามอยู่ทางท้ายบ้านเนาะ เบิ่งบรรยากาศเนาะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะว่าหมอกลงแฮงปานใดเนาะ <laughs> ถือว่าหนาเลยเนาะ อ๋อบรรยากาศดียามเช้าเนาะ อ๋อบนนี้จางแล้วเนาะเห็นว่าเห็นฝั่งไทย เห็นฝั่งไทยคร่าวๆแล้วเนาะ อันนั้นจะเป็นฝั่งไทยเนาะ อ่าเป็นตำบลไซบุรีเนาะ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเนาะ ไปลงไปกันเลย นี่ก็จะเป็นเรือ ของประชาชนเนาะที่ว่าค้างโคกอยู่นะท่านผู้ชมเนาะเอาขึ้นไว้ เพราะว่ามันหาดมันก็อยู่ไกลเนาะเพื่อจะเอาไป ทำมา หากินหาปูหาปลาก็มันเอาไปยากแล้วเนาะเอาไปบ่ได้แล้ว ต้องรอฤดูฝนน้ำขึ้น ถึงจะเอามาใช้ใช้ประโยชน์ต่อไปเนาะ หลายลำอยู่ท่านผู้ชมไหม โอ้แสงงามหลาย ภาพบ่ชัดหรือว่า ภาพมันสั้นก็ขออภัยนำเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวจันยังบ่มีขาตั้งกล้องหรือว่ามือจับกล้องเทื่อเนาะ ตอนนี้อัดแบบเอาโทรศัพท์อัดแล้วก็เอามืออัดเลยเนาะเอามือจับอัดเลยเนาะ อ๋อ วิวนี้มุมนี้ก็บ่าวจันหาก็สิได้เห็นมื้อนี้ล่ะเด้อท่านผู้ชม บ่ค่อยได้มีโอกาสได้มาลงมาเนาะยามเช้าเนาะ มาเห็นไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมไป นี่บรรยากาศสดๆเลยเด้อ อัดแบบเรียวๆเลย นั่นเนาะเดี๋ยวบ่าวจันจะย่างขึ้นไปที่สันหาดเนาะหรือว่า โนนหาดนี่เนาะที่ย่างขึ้นไป เบิ่งว่าบรรยากาศมันจะเป็นอะไรเนาะ และบ่าวจันจะถ่ายกลับ มาทางทางบ้านบ่าวจันเนาะ บรรยากาศมันจะเป็นอะไร สิงามอยู่บ่เนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศทางทิศเหนือเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นทางทิศเหนือเด้อที่เป็น ทางน้ำไหลลงมาเนาะ เป็นบรรยากาศที่อากาศดี อากาศงามเนาะ โดนๆได้เห็นเทื่อนึง ปีนี้บ่าวจันก็หาเห็นสองเทื่อเนาะ เทื่อนี้ก็เลยมาอัดคลิป ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะ ว่าบรรยากาศแคมป์แม่น้ำของมันสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่ก็คือตะเวนกำลังขึ้นแล้วเนาะ โอ้แสงสีงามหลาย มันจะย้อนแสงหน่อยนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็เป็นบ้านของบ่าวจันเนาะ กำแพงขาวนั่นก็จะเป็นวัด เอาน้ำหมอกแห้งลงหนาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตะเวนขึ้นคือว่ารู้สึกว่าน้ำหมอกแห้งลงเนาะ บ่เห็นป่าแล้วเนาะล่าสุดเนาะทางนั้น ทางทิศเหนือเฮา บ่อนว่าจันยืนอยู่นี่ก็หมอกลงคือกันเนาะ แต่ว่าลงจางๆ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปอีกเนาะ ย่างไปเบิ่งอีกเนาะ อ่าท่านท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าเมฆหรือหมอกเนาะ หนาไปหมดเลยตอนนี้ โอ้ตะเวนงามหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่นเป็นดวงตะเวนเนาะว้าเจ้างามซ้ำดวงเดือน นี่เนาะทางบ่าวจันย่างมาก็เริ่มหมอกเริ่มลงเนาะ บ่ฮู้ว่าหมอกหรือควัน <laughs> เริ่มลงแล้ว บรรยากาศเนาะนี่เนาะ มุมสูงขึ้นนิดนึงก็ มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยเนาะท่านผู้ชมเอ้ย คักหลายคักหลาย มุมนี้เป็นมุมมุมต่ำเนาะมันเห็นก็บ่บ่ถือว่าบ่บ่คักปานใดเนาะ ไปซั้นเฮากลับกลับย่างขึ้นไปที่เทิงตะฝั่งเลยเนาะ เอาล่ะท่านผู้ชมเนาะก่อนเฮาสิขึ้นไปเบิ่งมุมสูงเดี๋ยวบ่าวจันจะพาไป แวะชมเบิ่งสวนผักเนาะ สวนผักของประชาชนของ ชาวบ้านของบ้านบ่าวจันเนาะ ว่า สิเขียวงามหรือว่าเขาปลูกหยังแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะ เนาะนี่ก็จะเป็นสวนผักสวนปลูกของ ประชาชนเนาะอยู่ในบ้านนี่ก็บ่มีหลายปานใดเนาะมี เฮือนสองสองเฮือน สองครัวเรือนเนาะสามครัวเรือนที่ว่าเฮ็ดสวนผักเนาะ มันบ่ค่อยมีคนลงมาปานใด อิงตามสภาพพื้นที่เฮ็ดนำเนาะพื้นที่ที่เฮ็ดสวนนำ เพราะว่าบ่อนอื่นมันก็บ่มีน้ำเนาะมันมีแต่แถวนี้ถือว่าบ่อนมีน้ำมันก็ ทำเลมันเฮ็ดบ่ได้บ่ดีเนาะ โอ้นี่ก็จะเป็น ต้นสาลีนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามันบ่เป็นแล้วนี่ถือว่าบ่เป็นละ มันแห้งแล้งเกินไปแล้วเนาะ ต้นน้อยๆนึงเนาะ นะบ่าวจันจะพาเข้าไปเนาะ สวนตัวนี้เป็นสวนของป้าบ่าวจันเองเนาะ คนบ่ต้องตกใจนะบ่าวจันบ่ได้บุกรุกเนาะ แต่สวนถัดไปนะเป็นสวนของ ของคนอื่นเนาะ แต่บ่าวจันสิบ่เข้าไป อันนี้จะเป็นต้นต้นมะถั่วดินเนาะ ต้นถั่วดิน บ่รู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นถั่วหยังเนาะ มีผักบงเนาะผักบงก็มีนะท่านผู้ชม แต่มันจะบ่งามปานใดเพราะว่ามันดินแล้งเกินไปเนาะ นี่ก็จะเป็นสวนของเขาเจ้าเนาะโอ้งามหลาย โอ้มีผักหอม มีผัก ผักอย่างน้อน่ะเนาะ ผักกาดบ่เนาะ แล้วก็มีถั่วดินมีมันแก้ว มีถั่วฝักยาวเนาะหรือว่าหมกถั่วนั่นเอง โอ้ ป้าค่อยสิมาปลูกดอกไม้นำอันนี้ ป้าค่อยก็มีเนาะมันแก้วเนาะอันนี้เป็นเครือมันแก้วเนาะ โอ้ยสาลีก็ได้เนาะ สิเป็นตาได้กินอยู่บ่อันนี้นะ สิมามาทอโป้มือหนึ่งอันนี้ เหมือนเราสิไปหาเราปิดหมกถั่วเนาะ ถั่วเคยไปตำกินข้าวซะบ่ นี่ถือว่าเป็นแล้วเนาะตัวนี้ถือว่าปิดได้ละ ลักหมกถั่วป่าเนาะท่านผู้ชมมันไปบอกเราเลยเนาะ พยาเออ ยาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้เราบ่ลงมาเอาเลยอันนี้แก่หมดแล้ว ท่านผู้ชมเอ้ยธรรมศาสตร์ล้วนๆเลยเนาะ เอ้ยผักปลอดสารพิษเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะ ปลูกใส่แล้วก็บ่ได้ใส่หยังเลยปลาให้มันขึ้นตามธรรมชาติเลยเนาะ มีแต่ รอกินปลูกแล้วถ้ากินอย่างเดียว หมดแล้วบ่เนาะ มามานี่เป็น ตาแซ่บแท้ปะ อ่ะบ่าวจันลองซิมมันสิหวานบ่ล่ะหวานส่ำใดเนาะ อืม หวานไหมท่านผู้ชมไหม อ่ะกินกับบรรยากาศ หมอกลงเนาะ อืมกรอบ หมูท่านผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ บ่าวจะยำให้เบิ่งอ่ะยำ <laughs> ไม่ไม่ยำให้ฟังอ่ะ อืม หวานหวาน อืม ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาตำตำกินข้าวเช้าเลยเนาะ อืม เรียนมากๆอืม หวานหวาน อ่ะ ให้กำน้อยนึงเนาะ พอดีตำ ทั่วพอดีตำเลย ตำครับ ทอดไข่ หรือว่าปิ้งปลาแซ่บหลายท่านผู้ชม เมนูนี่ก็ได้เมนูบ้านๆทางนี้ละแต่ว่าแซ่บดีคัน หาได้กินแล้วก็ได้ <laughs> อ่ะพอละเราจะได้ ออกจากสวนแล้วท่านผู้ชมไหมพอละได้หมักทั่วมากินละ พอละ ไปดีกว่า อึ๊บ เราก็ต้องปิดหัวให้เราก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสิจมน้ำหลัง ให้มาล้างหมักทั่วกูเหรอวะ งัวควายมันก็ลงอยู่เนาะถ้าเนี่ยถ้าเราบ่เฮ็ดหัวบ่อัดดีๆก็ โอกาสงัวควายจะเข้ามากินเครื่องปลูกของเรานี่ก็สูงเนาะทำนี่ก็โอเคละ อืมบ่จันจะบ่กลับไปขึ้นทางเก่าเด้อบ่จันสิลัดขึ้นนี่เลยเด้อบาดนี้ โอ้ย ลอยขา นี่ก็เป็นเรืออีกลำหนึ่งเนาะที่ป้าไว้ ไม่ได้ใช้ น้ำขึ้นพนละจังใช้ นี่เป็นต้นมะเดื่อเนาะ มีมากอยู่บ่ ยังบ่มีเนาะอึ๊บ อุ้ย ลอยขาท่านผู้ชมเลย ขึ้นมาเราจะเห็น วัดเนาะ วัดติดกับแค่แม่น้ำของเลย เมื่อยเมื่อยบ่าวจันเป่าปากแล้ว เมื่อยแห้ง มาเรามาเบิ่งมุมสูงกันเลยนะท่านผู้ชมเป็นจังได มารอบนี้หนาเลย หมอกหนาเลย บ่เห็นเลย แนมบ่เห็นฝั่งไทยแล้วล่าสุดท่านผู้ชมเลย ช่วงแรกๆเขายังเห็นอยู่ เนาะตะเวนนะก็คือดวงตะเวนเนาะ มาเบิ่งมุมสูงแล้วมืดตึ๊ดตื่อเลยท่านผู้ชมเอ้ยบ่เห็นฝั่งไทยแล้ว ลมมันสิพัด เอาหมอกขึ้นไปทางทิศเหนือน่ะ ว่าท่านผู้ชมเห็นคือค่อยหรือบ่นะ มืดตึ๊ดตื่อเลย เอาเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่าวจันก็จะ รีวิวให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าคร่าวๆประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม บ่าวจันจะได้กลับเมื่อเฮือนละหากินข้าวแล้วหิวข้าวแล้วเนาะ เอาก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้บ่าวจันหน่อยเด้อบ่าวจันจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะช่วงนี้บ่าวจันก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเลย เพราะว่ายากเวียกประจำอยู่เนาะแต่ว่าแต่ก็สิพยายามเฮ็ดต่อไปเนาะ เอาท่านผู้ชมขอขอบใจเด้อที่รับชมคลิปของบ่าวจัน